สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะครับ เข้าสู่ในรายการคุณแทนนะครับ ก็วันนี้มารีวิวขนมนะครับ เป็นขนมเลนะครับ กลิ่นชีสซี่สไปซี่นะครับ
Okay.
เป็นรสเนยกับพริกนะครับ อืมนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ เรามาลองกันเลยดีกว่านะครับว่ารสชาติ ของเลตัวนี้ว่าอร่อยแค่ไหนนะครับ ตัวใหม่นะครับเพิ่งออกมา กลิ่นก็ออกชีสเลยนะครับ ออกชีส กลิ่นพริกหน่อยๆนะครับ เรามาลองชิมกันเลยดีกว่านะครับ อืม อร่อยครับ อร่อย อร่อยมาก นะครับ ใครอยากจะหา ใครอยากจะกินก็ไปหาซื้อได้นะครับ
Okay.
อืม กลิ่นชีส ซี่สไปซี่นะครับ อร่อย นะครับ อืม เอาละครับ วันนี้ผมก็มารีวิวขนมเลนะครับ กลิ่นชีสซี่สไปซี่นะครับ
Okay.
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ